รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษา นางสาวยาพิรุณสุปัญญา ครู ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบึงสามัคคี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชา ศิลปศึกษา ทช หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา ในเรื่องคุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน บทเรียนนี้นะคะ สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักศึกษาคะ ในบทเรียนที่ผ่านมา นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงพัฒนาการของเพลงพื้นบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องคุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านกันค่ะ นักศึกษาพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคุณค่าของเพลงพื้นบ้าน และการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านกันค่ะ เพลงพื้นบ้านนะคะ นักศึกษาถือได้ว่าเป็นมรดกทางปัญญาของท้องถิ่นของประเทศชาติ และมีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ ซึ่งสามารถกล่าวได้พอสังเขปดังนี้ค่ะนักศึกษา คุณค่าของเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้าน เป็นสมบัติทางสังคมที่ได้สะสมต่อเนื่องกันมานานนะคะนักศึกษาจึงถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย และมีคุณค่าต่อสังคมอย่างยิ่งค่ะ และเพลงพื้นบ้านนะคะ ที่มีคุณค่าต่อสังคม เราสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ประการได้ดังนี้ค่ะนักศึกษา ประการที่หนึ่ง คุณค่าในด้านความบันเทิงค่ะ เพลงพื้นบ้านมีคุณค่าให้ความบันเทิงแก่คนในสังคม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องบันเทิงใจมากมาย เช่นปัจจุบันนี้นะคะ นักศึกษา เพลงพื้นบ้านจึงเป็นสิ่งบันเทิงชนิดหนึ่ง ซึ่งให้ความสุขและความรื่นรมย์แก่คนในสังคม ในฐานะที่เป็นการละเล่นพื้นบ้านของหนุ่มสาว และในฐานะเป็นส่วนสำคัญของพิธีกรรมต่างๆ เพลงพื้นบ้านจึงจัดเป็นสิ่งบันเทิงใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ ในวิถีชีวิตของชาวบ้าน เพลงพื้นบ้านที่ให้ความเพลิดเพลินแก่สมาชิกของสังคม คือเพลงกล่อมเด็ก เป็นเพลงที่ผู้ร้องต้องการให้เด็กฟังเพลิดเพลิน จะได้หลับไวขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้ร้องเองก็เพลิดเพลิน ผ่อนคลายอารมณ์เครียดไปด้วยในตัวค่ะนักศึกษา เพลงร้องเล่นและเพลงประกอบการละเล่นของเด็ก เป็นเพลงสนุก ประกอบด้วยเสียงเพลง มีจังหวะและคำร้องที่เร้าอารมณ์เด็ก ซึ่ง เด็กๆจึงชอบร้องเล่นเย้าแหย่กัน เพลงปฏิภาคก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสนุก เพราะเป็นเรื่องของการเกี้ยวพาราสี เรื่องของความรัก และการประลองฝีปากระหว่างชายหญิง ยิ่งเพลงปฏิภาคที่เป็นมหรสพก็ยิ่งสนุกใหญ่ เพราะเป็นสิ่งบันเทิงใจที่เต็มไปด้วยโวหาร ปฏิภาณ และโวหารสังวาสที่เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ฟัง นอกจากนี้นะคะนักศึกษาเพลงพื้นบ้านยังมีจังหวะคึกคักเร้าใจ มีลีลาสนุก เวลาร้อง มีท่าทางประกอบ มีการลำ ทั้งลำอย่างสวยงาม และลำยั่วเย้าที่เป็นอิสระ เพลงพื้นบ้านในแง่นี้นะคะ จึงมีบทบาทเพื่อความบันเทิงเป็นสำคัญค่ะนักศึกษา ปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าเพลงพื้นบ้านบางชนิด เช่น เพลงกล่อมเด็ก เพลงประกอบการละเล่น จะสูญหายและลดบทบาทไปจากสังคมแล้ว แต่เพลงปฏิภาคบางเพลงได้มีการพัฒนารูปแบบ เป็นการแสดงพื้นบ้าน หรือมหรสพพื้นบ้านที่สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้ชมค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็ยังนิยมอยู่มาก ดังนั้นนะคะจะเห็นได้จากการมีคณะเพลงหลายคณะที่รับจ้างไปแสดงเพื่อสร้างความสุขสำราญแก่ชาวบ้านทั่วไปค่ะ นักศึกษาคะเราลองมาดูตัวอย่างเพลงอีแซวที่มีความไพเราะและความซาบซึ้งกินใจทำให้ผู้ฟังเพลิดเพลิน เราลองมาชมกันนะคะ
แม่สวยจริงโว้ยแม่สวยจริงว่ะ ตลอดเมฆลงมากันแต่เมื่อไรแม่จิตแม่สวยอย่างนี้แม่คุณยังมีผัวเลย เอาไว้ชมเชยเมื่อลมพัดชายถ้าหากว่าได้ที่หวังนี่หรือเอาไปเป็นคู่ก็เก็บไปป้อนเข้าตู้กันเมื่อเวลาจะตายข้าวไม่ให้ตามก็น้ำไม่ให้ตักฟืนตองนะพี่จะหักจะหักหายเวลาเธอกินฉันจะคอยป้อน
เออ ยฟังเอ่ยฟังคำที่รำว่าเอ่ย เหมือนเอาน้ำตาลมาทาไว้ มีแต่ความรักนวลึกลึก ฟังแล้วรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้ออถ้าได้พี่หวังไปเป็นคู่จะเอาไว้ป้อนเข้าตัวมาตอนจะตายเวลาควันจิตนอนร้อนละหรือหวังจะเอาพัดกระพือต่างลมมาพระพายถ้าตกในทะเลจะไปเร่เรือรอถ้าหาหักคอเสียก็จนใจถ้าหากฉันตายไปในกองฟอนจะตามไปนอนเฝ้ากองไฟถ้าหากฉันตายลงไปเป็นผี พี่จะไป
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาตัวอย่างเพลงอีแซวที่ครูนำมาให้นักศึกษาได้ชมแต่คุณค่าของเพลงพื้นบ้านยังไม่หมดนะคะนักศึกษาเราลองมาดูกันต่อนะคะในข้อสองคุณค่าของเพลงพื้นบ้านในด้านการให้การศึกษาเพลงพื้นบ้านเป็นการสร้างสรรค์ที่ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของกลุ่มชนซึ่งเป็นเสมือนสิ่งที่บันทึกประสบการณ์ของบรรพบุรุษค่ะที่ส่งทอดต่อมาให้แก่ลูกหลานเพลงพื้นบ้านจึงทำหน้าที่บันทึกความรู้และภูมิปัญญาของกลุ่มชนในท้องถิ่นมิให้สูญหายค่ะนักศึกษาแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีคุณค่าในการเสริมสร้างปัญญาให้แก่ชุมชนด้วยการให้การศึกษาแก่คนในสังคมทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ในการให้การศึกษาโดยทางตรงนะคะหมายถึงการให้ความรู้และการสั่งสอนอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ทั้งความรู้ทางโลกและความรู้ทางธรรมเช่นธรรมชาติความเป็นมาของโลกมนุษย์และการดำรงชีวิตบทบาทหน้าที่ในสังคมวัฒนธรรมประเพณีวรรณกรรมกีฬาพื้นบ้าน คติธรรมเป็นต้นค่ะนักศึกษา ต่อไปนะคะคุณค่าของเพลงพื้นบ้านในด้านการจรรโลงวัฒนธรรมของชาติค่ะ การจรรโลงวัฒนธรรมของชาติหมายถึงการพยุงหรือดำรงไว้ของแบบแผนในความคิดและการกระทำที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนไทย ที่มีความเป็นระเบียบความกลมเกลียวก้าวหน้าและความมีศีลธรรมอันดีงามบทบาทของเพลงพื้นบ้านที่เป็นการแสดงว่ามีบทบาทเด่นหรือเป็นพิเศษในการควบคุมและรักษาบรรทัดฐานของสังคมค่ะการชี้แนะระเบียบแบบแผนตลอดจนกำหนดพฤติกรรมที่เหมาะสมในสังคมนั้นนะคะนักศึกษาคะ เพราะผู้ที่เป็นพ่อเพลงและแม่เพลงนะคะ นอกจากจะเป็นผู้ที่มีน้ำเสียงดี โวหารดี แล้วยังต้องมีความรู้ต่างๆ และมีประสบการณ์ชีวิตพอที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้คนให้คล้อยตามด้วยค่ะ จึงจะได้รับความนิยมจากประชาชนนะคะ ถึงแม้ว่าเพลงพื้นบ้านส่วนใหญ่นะคะ จะมีเนื้อหาเป็นเรื่องของความรักและสอดแทรกเรื่องเพศนะคะ แต่เนื้อหาเหล่านี้ไม่ได้ให้เฉพาะความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ นักศึกษา แต่ยังได้สอดแทรกคำสอนหรือ การลงท้ายด้วยการสอนใจที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าแบบแผนความประพฤติที่สังคมยอมรับค่ะ หรือแสดงให้เห็นถึงผลเสียของการฝ่าฝืนนะคะ เช่น เพลงตับสู่ขอที่มีเนื้อหาฝ่ายหญิงกล่าวว่าไม่ยินยอมให้ฝ่ายชายพาหนี เพราะจะทำให้ได้รับความอับอาย และตนจะต้องแต่งงานเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดา หรือจะเป็นเพลงตับหมากผู้หมากเมียที่มีเนื้อหากล่าวถึงการสำนึกตัวและรู้สึกทุกข์ใจของสามีที่นอกใจภรรยา หรืออาจจะเป็นเพลงตับชิงชู้ที่มีเนื้อหากล่าวถึง การพาผู้หญิงหนีนะคะ นักศึกษา นักศึกษาคะเราลองมาดูกันต่อนะคะว่าคุณค่าของเพลงพื้นบ้านในด้านการระบายความคับข้องใจเป็นยังไงนะคะ คุณค่าของเพลงพื้นบ้านในด้าน เป็นการระบายความคับข้องใจนะคะ เพลงพื้นบ้านเป็นทางระบายความคับข้องใจอันเนื่องมาจากความเหน็ดเหนื่อย ความเมื่อยล้าจากกิจการงานและปัญหาในการดำเนินชีวิต รวมทั้งความเก็บกดอันเนื่องมาจากจารีตประเพณี หรือกฎเกณฑ์ของสังคมนะคะ เช่น ความคับข้องใจในเรื่องการประกอบอาชีพ การถูกเอารัดเอาเปรียบทางสังคม การประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำเป็นต้นค่ะ เพราะการเล่นเพลงหรือการชมการแสดงพื้นบ้าน จะทำให้ผู้ชมได้หยุดพักหรือวางมือจากภารกิจต่างๆลงนะคะ เป็นการหลีกหนีจากสภาพชีวิตชั่วคราวชั่วขณะทำให้ผ่อนคลายความเคร่งเครียด และช่วยสร้างกำลังใจที่จะต้องกลับมาเผชิญกับชีวิตจริงต่อไปได้ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างเพลงกล่อมเด็ก ภาคอีสานที่จะมีเนื้อหากล่าวถึงอารมณ์เววาในการแบกรับภาระของครอบครัวของผู้เป็นแม่ และการถูกเหยียดหยามจากสังคมแม่ม่ายแม่ร้าง ที่ปราศจากสามีที่คุ้มครอง ดังตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักศึกษาได้ชมกันนะคะ เป็นเพลงกล่อมเด็กของภาคอีสาน เราลองมาชมกันค่ะ เพลงกล่อมเด็กภาคอีสานที่ครูนำมาให้ฟังในครั้งนี้นักศึกษาพอจะเข้าใจเนื้อหาและทำนองเพลงไปบ้างแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะนักศึกษาเพลงพื้นบ้านยังช่วยระบายความเก็บกดทางเพศและข้อห้ามตามจารีตประเพณีของสังคมด้วยค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการระบายความเก็บกดและโต้ตอบความคับข้องใจค่ะโดยซ่อนไว้ในรูปของความขบขันเสียงหัวเราะของผู้ชมในขณะทำการแสดงแสดงถึงอารมณ์ร่วมกับศิลปินจึงเป็นเสียงของชัยชนะในการละเมิดกฎเกณฑ์ได้โดยไม่ถูกลงโทษค่ะ ในอดีตนะคะนักศึกษาสังคมไทย เป็นสังคมที่ปิดกั้นเรื่องของการแสดงออกทางเพศดังปรากฏว่ามีค่านิยมหลายประการเกี่ยวกับความประพฤติของหญิงไทยเช่นนะคะอย่าชิงสุกก่อนหามเป็นต้นนะคะตัวอย่างเพลงพื้นบ้านที่ครูนำมาให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นเพลงอีแซวของแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะนักศึกษา พร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมมาฟังคารมฉันร้อง
ต่อเนื่องทำนองเสนอสนองหน้านาย
ฉันหน้าใหม่ผ่านมายังประมาอยู่มั่ง
ใจเต้นตึงตังกลัวจะติดกลอนตาย
ฉันยังไม่เก่งทางกลอนย่อมยังเกรงยังกลัว
ขอสมัครฝากตัวฝากหัวฝากท้าย
ถ้าท่านผู้ชมรับปากจะขอขวากหมดทั้งตัว
เอ่ยหมดทั้งตัว
ฉันจะได้เป็นแม่ครัวที่แล้วบ้านใคร
เอ่ ยแล้วบ้านใคร
จะได้เป็นแม่ครัวนะว่าบ้านใครฉันก็คิดก็ขวัญไปอย่างนั้นแหละคุณ
ฉันคงไม่มีบุญได้อยู่สุขสบาย
อยากอยู่ที่นี่แต่กลัวไม่มีใครมอง
เป็นนักรำนักร้องใครเขาไม่ให้อะไร
เป็นนักรำนักร้องเที่ยวท่องทั่วถิ่
เหมือนดังนกขมิ้นหมดสิ้นความหมาย
น เหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนไม่ได้นอนรวงรัง
แสนวังเวงเวิงว่างความหวังหวั่นไหว
ปล่อยชีวิตให้ว่างไปวันวัน
ไม่มีหลักประกันที่จะเกาะยึดก
ก
เรือน้อยลอยล่องอยู่ในคลองน้ำเชี่ยว
สันโดษลำเดียวไม่รู้จะจอดคุ้งใด
ต้องแขว่งฟังลอยกว่าวไม่มีอ่าวจะอิง
เที่ยวลอยเลาะตามตลิ่งลอยตามแม่น้ำไหล
มันไม่เอี่ยมสะอาดหมดว่าที่จะวาง
เหมือนสวะกลางว่างต้องเวียนวนแหวกไว
อยู่ในวังน้ำวนไม่รู้คืนรู้วันน้องเอ๋
้ เอ
ย
ยแล้วรู้วัน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา เพลงอีแซวที่ครูนำมาให้นักศึกษาได้ดูในครั้งนี้ ต่อไปนะคะ คุณค่าของเพลงพื้นบ้านในด้านเป็นสื่อมวลชนของชาวบ้านนะคะนักศึกษา ในอดีตชาวบ้านส่วนใหญ่มีปัญหาความยากจนด้อยการศึกษาและอยู่ห่างไกลความเจริญ สื่อมวลชนบางประเภท เช่น หนังสือพิมพ์ วิทยุ และโทรทัศน์ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย เพลงพื้นบ้านจึงมีบทบาทในการกระจายข่าวสารและสนองความคิดต่างๆค่ะ สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องมือสื่อสาร สื่อมวลชน ชาวบ้าน ใช้วัฒนธรรมพื้นบ้านประเภทที่ใช้ภาษาและประเภทผสมผสานเป็นเครื่องมือสื่อสารแทน เช่น เพลงกล่อมเด็กของภาคใต้ ให้ความรู้และความคิดในลักษณะของชี้แนะแนวทาง หรือการแสดงทัศนคติแก่สื่อมวลชนหรือชาวบ้าน บทบาทอีกประการหนึ่งของเพลงพื้นบ้านนะคะ ถือได้ว่าเป็นสื่อมวลชนที่กระจายข่าวสารในสังคมจากชาวบ้านไปสู่ชาวบ้าน และจากรัฐบาลไปยังประชาชน นอกจากนี้เพลงพื้นบ้านยังแสดงถึงทัศนะของชาวบ้านที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองด้วยค่ะ ในส่วนของการกระจายข่าวสารนั้น เพลงพื้นบ้านจะทำหน้าที่ในการกระจายข่าวสารต่างๆ เช่น เพลงบอกของภาคใต้และเพลงตุดของสุรินทร์ที่ทำหน้าที่บอกให้รู้ว่าถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว นอกจากนี้นะคะ เพลงพื้นบ้านยังเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวสารของผู้ปกครอง หรือผู้บริหารประเทศ เช่น หมอลำ กลอนลำปลูกผักสวนครัวในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ค่ะ นักศึกษาคะ นอกจากตัวอย่างดังกล่าวที่ครูนำมาให้นักศึกษาได้ชมแล้วนะคะ ยังมีเพลงอีกจำนวนมากที่มีเนื้อหาในการเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลและผู้ปกครอง เช่น เพลงอีแซวและเพลงฉ่อยนำมาให้นักศึกษาได้ชมนะคะ ลองไปชมตัวอย่างกันนะคะ
โบราณเมื่อตอนเพลงฉ่อยในเจริญในรัชกาลที่หกเนี่ยเขาเรียกผัวเมีย
ครับผม เอ
ผู้ผู้ชายผู้หญิงผัว
ก็ไม่ได้เถียงนี่โบราณนะเขาเรียกผัวเมียจริง
เออ
เขาเรียกสามีภรรยา
ก็เด็ก เด็กสมัยใหม่เราก็ถามเขาให้มันดีหน่อยยกย่องเขาหน่อยถามว่าเออหนูมีแฟนหรือยัง
แต่งงานแล้วยัง
เออถามเด็กนะถามมีแฟนถ้าจะถามผัวอย่าไปถามเด็กถ้าจะถามผัวไอ้หนูถามพี่กับป้าโน่น
ถามว่า
อายุโน่น
เออนี่เลิกกับผัวแล้วหรือยัง
มีผัว
เออมีผัวแล้วหรือยัง
ถามแกต้องถามว่าผัวแกอยู่แล้วยัง หรือไปแล้ว
มีผัวเด็กมันถามจะได้บอกเด็กมัน
อ๋อ
ถามผัวถามพี่ใช่ไหม มีผัวแล้วหรือยัง ห้าคนเชียวเหรอ
ตบชักยังไม่แม่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องทำนี้ไม่จบ
มีผัวแล้วหรือยังหรือกำลังเป็นสาวบอกให้รู้เรื่องราว นับเป็นไร อยากจะได้เป็นคู่อยากจะไปสู่ขอต้องการ อยากจะได้เป็นคู่อยากจะไปสู่ขอจะต้องการเรือนหอฉันก็จะปลูกให้เอาเรือนหอสักกี่ห้องเงินทองสักกี่ช่างฉันเป็นคนมั่งคั่งแต่ฉันไม่บอกใครฉันเป็นลูกตาปาหลานก็ตาแปะว่าเงินทองเยอะแยะ ผมไปมีเงินเป็นปึกนะให้แม่นึกเอาไม่เชื่อมาคำกระเป๋าดูก็ได้เลย
เอชา เอชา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 หน่อยแม่
เอ้ยมีเงินเป็นปึกนะให้ฉันนึกเอาไม่เชื่อไปคลำนะกระเป๋า ดูก็ได้ว่าลูกตาปานหลานก็ตาแปะ
เออลูกตะเวงกับยายแกะ
ค่ะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเพลงพื้นบ้านมีคุณค่าต่อสังคมส่วนรวมและประเทศชาติที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนนอกจากคุณค่าให้ความบันเทิงที่มีอยู่เป็นหลักแล้วนะคะยังมีคุณค่าในการศึกษาแก่คนในสังคมทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมทั้งคุณค่าในการเป็น ทางระบายความเก็บกดและการจรรโลงวัฒนธรรมของชาติตลอดจนคุณค่าในฐานะสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่กระจายข่าวสารและวิพากษ์วิจารณ์สังคมเพลงพื้นบ้านจึงไม่ใช่จะมีคุณค่าเฉพาะการสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นแต่ยังสร้างภูมิปัญญาให้แก่คนไทยด้วยค่ะนักศึกษา นักศึกษาคะเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านเรามีการอนุรักษ์อย่างไรค่ะ การอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านให้คงอยู่อย่างมีชีวิตและมีบทบาทเหมือนเดิมคงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่อาจทำได้ในขณะนี้ก็คือการอนุรักษ์เพื่อช่วยให้วัฒนธรรมของชาวบ้านซึ่งจะถูกละเลยมานานปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ของสังคมไทยค่ะเช่นเดียวกับวัฒนธรรมที่เราถือเป็นแบบฉบับค่ะการอนุรักษ์มีสองวิธีนะคะได้แก่การอนุรักษ์ตามสภาพดั้งเดิมที่ปรากฏและการอนุรักษ์โดยการประยุกต์ค่ะ เราลองมาดูนะคะว่าการอนุรักษ์ตามสภาพดั้งเดิมที่ปรากฏเป็นอย่างไรนะคะ การอนุรักษ์ตามสภาพดั้งเดิมที่ปรากฏหมายถึงการสืบทอดรูปแบบเนื้อหาวิธีการร้องหรือเหมือนเดิมทุกประการนะคะเพื่อประโยชน์ในการศึกษา ส่วนการสืบการอนุรักษ์โดยการประยุกต์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและเนื้อหาให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันเพื่อให้คงอยู่และมีบทบาทในสังคมต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของการถ่ายทอดและการเผยแพร่นะคะของเพลงพื้นบ้าน การถ่ายทอดและการเผยแพร่เป็นสิ่งสำคัญที่ควรกระทำอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ขาดช่วง ในการสืบทอดปกตินะคะศิลปินพื้นบ้านส่วนใหญ่มักจะเต็มใจที่จะถ่ายทอดเพลงพื้นบ้านให้แก่ลูกศิษย์และผู้ที่สนใจทั่วไปค่ะแต่ปัญหาที่พบก็คือไม่มีผู้สืบทอดหรือมีแต่ก็มีน้อยมากนะคะดังนั้นการแก้ปัญหาจึงน่าจะอยู่ที่การเผยแพร่เพื่อชักจูงให้คนรุ่นใหม่อย่างเราๆนะคะเห็นคุณค่าความสำคัญรู้สึกเป็นเจ้าของเกิดความหวงแหนและอยากฝึกหัดต่อไปค่ะแต่นักศึกษาทราบไหมคะว่าการจูงใจให้วัยรุ่นยุคใหม่นะคะหันมาฝึกเพลงพื้นบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแต่วิธีการที่น่าจะทำได้ได้แก่เชิญศิลปินอาชีพนะคะมาสาธิตหรือแสดงนะคะเชิญศิลปินผู้เชี่ยวชาญมาฝึกอบรมหรือฝึกหัดกลุ่มนักเรียนนักศึกษาให้แสดงในโอกาสต่างๆซึ่งวิธีการนี้นะคะจะได้ทั้งการถ่ายทอดและการเผยแพร่ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการถ่ายทอดเพลงพื้นบ้านจะอาศัยเฉพาะศิลปินพื้นบ้านคงเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆเช่นสถานที่เวลา และงบประมาณแนวทางในการแก้ไขก็คือนะคะควรสร้างผู้ถ่ายทอดโดยเฉพาะครูอาจารย์ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการปลูกฝังวัฒนธรรมของชาติและมี กำลังความสามารถในการถ่ายทอดให้แก่เยาวชนได้จำนวนมากโดยนะคะทำให้ดูให้รู้ด้วยตาเห็นค่าด้วยใจค่ะ เพราะเมื่อเด็กเห็นคุณค่าจะสนใจศึกษาและใฝ่หาฝึกหัดต่อไปค่ะ ส่วนในด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนเพลงพื้นบ้านนะคะเป็นงานหนักที่ต้องอาศัยบุคคลที่ต้องเสียสละและทุ่มเท รวมทั้งการประสานความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ามีการส่งเสริมสนับสนุนเพลงพื้นบ้านจากหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนนะคะได้แก่สำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติศูนย์วัฒนธรรมประจำจังหวัดสถาบันการศึกษาต่างๆศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพสำนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นต้นค่ะต่อมานะคะนักศึกษาการส่งเสริมเพลงพื้นบ้านให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในชีวิตประจำวันโดยการแทรกเพลงพื้นบ้านในกิจกรรมรื่นเริงต่างๆได้แก่กิจกรรมของชีวิตส่วนตัวเช่น งานฉลองคล้ายวันเกิดงานมงคลสมรสงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่กิจกรรมในงานเทศกาลต่างๆเช่นปีใหม่ ลอยกระทงหรือสงกรานต์และในส่วนกิจกรรมในสถาบันการศึกษาเช่นพิธีไหว้ครู พิธีบายศรีสู่ขวัญงานกีฬาน้องใหม่ งานฉลอง บัณฑิตและกิจกรรมในสถานที่ทำงานเช่นงานประชุมเป็นต้นค่ะ ส่วนการอนุรักษ์ในด้านการส่งเสริมให้นำเพลงพื้นบ้านไปเป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็มีทั้งของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งในของระบบของราชการและในระบบของธุรกิจเท่าที่ผ่านมานะคะมีปรากฏของหน่วยงานของรัฐและเอกชนหลายแห่งนำเพลงพื้นบ้านไปเป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์เช่นจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญแม่ขวัญจิตศรีประจันไปร้องเพลงเพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานของจังหวัดส่วนในด้านของเอกชนบริษัทที่รับทำโฆษณาน้ำปลายี่ห้อทิพรสใช้เพลงแหล่สร้างบรรยากาศความเป็นไทยค่ะ ส่วนของศิลปินคุณอุดมแต้พานิช ร้องเพลงแหล่ในโฆษณาโครงการหารสองรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดพลังงานค่ะ และอีกท่านหนึ่งคือคุณบุญโทนคนหนุ่มร้องเพลงแหล่โฆษณาน้ำมันเครื่องท็อปกันทูที ส่วนการใช้เพลงกล่อมเด็กภาคอีสานในโฆษณาโครงการสำนึกรักบ้านเกิดของแคทเป็นต้นค่ะการใช้เพลงพื้นบ้านเป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดังกล่าวนับว่าน่าสนใจและควรส่งเสริมให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพราะทำให้เพลงพื้นบ้านเป็นที่คุ้นหูของผู้ฟังและยังคงมีคุณค่าต่อสังคมไทยได้ตลอดไปค่ะนักศึกษาคะจากที่เราเรียนรู้กันมาในวันนี้ในเรื่องคุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านพอสรุปได้ว่าคุณค่าของเพลงพื้นบ้านนั้นมีคุณค่าทางด้านจิตใจ การแสดงออก ชีวิตความเป็นอยู่ของสังคม ดังนั้นการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านมิได้เป็นเฉพาะหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐและเอกชนเท่านั้น แต่รวมถึงคนไทยทุกคนที่ควรอนุรักษ์ร่วมกัน ให้เพลงพื้นบ้านเป็นมรดกที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยต่อไปนะคะนักศึกษา เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาสำหรับเนื้อหาในวันนี้ในเรื่องของคุณค่าและการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านสำหรับนักศึกษาท่านใดที่ต้องการทบทวนเนื้อหาบทเรียนนี้ สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่ ETV ไทย ดอท ที วี สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ